สวัสดีค่ะ ที่เราเห็นนี่ก็จะเป็นถุงพลาสติกนะคะ เพิ่งจะล้างเสร็จค่ะ ก็เป็นถุงที่บรรจุอาหารมานั่นเองค่ะ วันนี้พอมีเวลาก็เลยเคลียร์นะคะในตู้เย็นออกมานะคะ ถามว่าเราเอาไปทำอะไรนะคะ พลาสติกนะคะ บางพื้นที่เขาก็รับซื้อนะคะ แต่ว่าพื้นที่ของคุณVARINTHORNที่ไปทำงานด้านสิ่งแวดล้อมนะคะ ที่ชุมชนประมงเจ๊บิลังนะคะ ตอนนี้ยังไม่มีการรับซื้อถุงพลาสติกนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยเอาคิดหาประโยชน์ที่จะ นำพลาสติกมาใช้นะคะ ก็คือก็ไปเห็นวิธีการในเรื่องของการทำอิฐอีโค่นะคะ หรือว่า Ecobricks นะคะ หลายๆพื้นที่ค่ะทำแล้วก็เลยมาทดลองทำนะคะ ในชุมชนประมงเจ๊บิลัง คือกลุ่มชุมชนสวยด้วยมือเรานั่นเองค่ะ ก็เป็นกลุ่มที่กำลังเริ่มในการบริหารจัดการขยะนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกแนวทางหนึ่งนะคะ ในการกำจัดขยะในพื้นที่นะคะ ซึ่งเราทดลองมาได้สักพักหนึ่งแล้วค่ะ ปรากฏว่าถังขยะเนี่ยค่ะ ก็ได้พูดคุยกับทางกลุ่มที่ทำอยู่นะคะ ปรากฏว่าเขาสามารถลดขยะไปได้ครึ่งหนึ่งเลยนะคะ จากเดิมเนี่ยทิ้งขยะนะคะ จากเดิมเนี่ยทิ้งขยะ สองถุงนะคะ ต่อสัปดาห์นะคะ ปัจจุบันเนี่ยเขาเหลือแค่ถุงเดียวเองนะคะ เขาเหลือแค่ถุงเดียวเองนะคะ เพราะว่าอันดับแรกที่เรา สามารถที่จะ <coughs> ทำโครงการนี้ขับเคลื่อนได้คือในเรื่องของการคัดแยกขยะในครัวเรือนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกวิธีการหนึ่งนะคะในการ กำจัดขยะนะคะค่ะ ก็คอยติดตามผลงานของเรานะคะ
ชุมชนสวยด้วยมือเรา เจบิลังสู้สู้เฮ้